สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนเนาะ พบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
ยังบ่ทันเห็น
สบายดีป้าลุง
ยังบ่ทันเห็น พบพ้อกับช่องเขยหล่ายาม ยังบ่ทันได้เอาไป
ว้าย
เพิ่นอยากสบายดีกันเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
น้องสาวหล่า น้องแคท น้องเยี่ยมพี่น้อง
สามเทื่อยังบ่เห็น โอ้ มื
อจะเป็นฮอนแล้วบ่ซู ยังบ่ทันกล้องหา
เก่านั่น สามเทื่อสบายแล้วว่า
เห็นเจ้าของก่อน มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าว ไฮ่นี้สิคล้ายๆแน่ หม่องน้องสาวหล่านี่เพิ่นฮู้ว่าทางนี้บ่มีหญ้า เพิ่นลงก่อนโลด เจ้าของนานี่ ปกติเขาต้องลงทางหญ้าหลายๆเนาะ
แม่น แม่นพี่น้อง แม่น
อันนี้เจ้าของนายุคใหม่เด้ <laughs> หม่องมีหญ้า
ลงหญ้าหลายๆ สิเอาคนงานมาเฮ็ดหยัง
<laughs> ลงหม่องบ่มีหญ้าเลย นาใหญ่อีกได้ ของเพิ่นอาศัยว่านานแล้วเด้ อาศัยให้มันใหญ่ๆไว้ น้องแคทกับน้องเยี่ยมก็เลยได้ชี้เข้าไปหม่องหญ้า
อุตส่าห์เกี่ยวลงมาบ่
เออ แต่อยากฮู้อีหลี
ที่แท้น่ะน้องสาวหล่าน่ะโตนให้ผู้พี่น้องได้แก่น่ะ
หรือบ่คือบ่
อย่าพี่หลอกติ
ผู้เดียว ลูกสาวมาบ่ เคยได้ยินเสียง บ่แม่นบ่ ยังบ่ทันได้เลิกบ่
ยัง 10 โมง
มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวเนาะ หลายผู้หลายคน ข้าวเฮาก็สุกหมดสามท่งแล้วพี่น้อง
ท่งลุ่มก็สุกแล้วนะ
ท่งลุ่มก็สุกไปที่เรียบร้อย
ข้าวเดียวกันพี่น้อง
มื้อนี้ก็คันบ่แล้วก็ บ่แม่นว่ายังน้อย 6 โมงจังสิเลิก คันบ่แล้วก็ได้ 6 โมง
มาซ่างว่าแท้เนาะ
แต่ละคนก็บ้านบ่ได้ไกลเนาะ ผู้หนึ่งพัดอยู่กับเมืองไซภูทองก็มี
ข้อยอยู่เมืองสองคอนพี่น้อง
อยู่เมืองสองคอนบ่เจ้าน่ะ
โดย บ่ได้ เพิ่นมาฮอดเมืองสองคอน
คนละเมือง
คนละเมือง ข้อยเมืองไซภูทอง แน่ แสดงว่าเจ้าเมือนำหลังข้อย โอ้ เจ้าอยู่เมืองเดียวกันเด้
มันใกล้กับบ้านเจ้านะ ก็เลยอยากเมือพร้อมกัน
ใกล้อยู่ไส บ้านกับบ้านเดียวกันเนาะ
คนละบ้าน คนละบ้าน
บ่ บ้านเดียวกันกับเกี่ยวข้าวนี่ ฮะ
อัปโหลดแล้วบ่ อัปแล้วมาให้เฮา
บ่ได้เขียนชื่อบ่ซะ
ได้ จะเขียนนำหลัง
โอเค
มันบ่เฮิงดอก
มันบ่เฮิงดอก เฮาโหลดอัน เฮิงแต่ตอนนั้นแล้ว
<coughs>
มาเบิ่งทางนี้นำพี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่สาวๆ ก็มาเบิ่งสาวส่ำน้อยกว่าลงไปอีกเนาะ
อย่ามาทางนี้พี่น้อง สิลี
สิลี <laughs> ป้าลาวว่าสิลีพี่น้อง แม่น้องดำ
สบายดีพี่น้อง
น้องอำพี่น้อง
เกี่ยวข้าวเกี่ยวหญ้านำพี่น้อง สบายดีป้าลุง
น้องออนพี่น้องเอ้ย อย่าลืมเข้าไปกดติดตาม แม่น้องอ้าย แม่น้องอ้าย เออ มาใกล้ๆ ซะ ไกลโพด นี่
หญ้าบ่ท่วมบ่เนาะ
หญ้าหลายเกินเนาะป้าเนาะ
จ้า อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง มันหญ้าหลาย บ่เห็น สบายดีพี่น้อง
แม่น้องอ้ายพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นก็มาเกี่ยวข้าวซ่อยคือเก่า แม่น้องอ้าย ลูกชายเพิ่นว่าขึ้น ป.2 แล้วเพิ่นว่า
เกี่ยวกลางคืนเป็นอยู่บ่เนาะอันนี้น่ะเนาะ
<laughs> กลางคืนแฮงคักป้า โอ้ย ข้าวนั้นยังเหลือคือเก่า มีแต่หญ้าอันเป็นพรนั่น <laughs> อันนี้เจ้าของนาพี่น้องเอ้ย เจ๊จอย เจ้าของนา
เจ๊จอย
แม่น
ไปนาแม่ย่าเด้อบ่แลง
แม่ลูกหกพี่น้อง
มาเกี่ยวข้าวซ่อยลุงบอย
โดย เพิ่นก็ฮ้องก็มาเทื่อแรกเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดเอื้อยข้าว มีแต่หญ้า <laughs> มีแต่หญ้า โพดโพ <laughs> อันสองเสี่ยวเพิ่นน่ะบ่ ยากเนาะอ้ายเนาะ โอ้ย มีแต่หญ้า
สบายดีป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเนาะ แล้วก็ทางลุงบอยพร้อม ทีมงานลุงบอย มื้อนี้ก็ได้มาเกี่ยวข้าวกับลุงบอย
เพิ่นก็มาเป็นมื้อที่ 3 แล้วพี่น้อง พัดแต่ลงมือเกี่ยวข้าวนะ เพิ่นมาคู่มื้อ
ปาลูกน้อยอยู่เถียงนา
ไผเอานะ
ย่า
นอนบ่ เออ นอนเหิงเนาะ ไคอยู่ซะ มาทั้งพ่อทั้งแม่เนาะ ลูกชายน้อยเพิ่นก็ย่าเพิ่นเอาให้ แม่ย่าเป็นคนเอา จักสิไห้หรือสิฮ้องเนาะ คันไห้เขาเจ้าก็สิโทรมาติเนาะ เออ โทรมา อีหยังเนี่ย ไคอยู่หลายคนพี่น้อง ซ่อยเหลือกัน มาเบิ่งหนุ่มโสดเฮาสี่คน
สบายดีป้าลุง
สวัสดีครับ บ่าวต้าเกี่ยวข้าวไวแล้ว ว่าเรา
แม่นแล้ว โอ้ย ยันแต่ตักปูตักไม้อยู่เลย โอ้ย ว่ามาเลย
บ่าวต้า บ่าวโม บ่าวแมน บ่าวลุง พี่น้องเอ้ย แต่บ่าวต้าบ่อยากคือหมู่ปานใด ใส่เสื้อบ่คือหมู่ <laughs> สีลายเด้ หมู่เขาสีคล้ายๆกัน
นายกำนัน
นายกำนันเนาะ เป็นผู้ใหญ่เนาะ สังเกตกระเป๋า
โอ้ย ค่อยเด้อ เปิดหมวกเลย ไป ไป
<laughs> แดดกะแฮง หญ้ากะหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ย โพดว่าหญ้าเบิ่งแน่ โพดโพพี่น้อง เหลียวไปบ่เห็นฮอดข้าว มีแต่หญ้า หลกกะบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
บ่แล้วบอกอา อาว่าอา บอกอาว่าเฮา
อีหยังเอ้ย
บ่ได้บอกเจ้า
น้องมอสพี่น้องเพิ่นบ่สบายดี เพิ่นดังแล้วเพิ่นยิงแข้วอยู่
เฮ้ย ก่อนเจ้าสิย่างมาน่ะ เพิ่นว่า ก่อนแต่เจ้า
ว้าย มอส
อ้าว
ว่าแนวใด ว่าแนวใด
ว่าเจ้าน่ะโง่กว่ามัน
ปาดโธ่
เว้า บ่ได้เว้าเด้ป้าลุง
ปานน่ะเฮ็ดสอน เอ้า พู้นน่ะแต่ละคนพี่น้องเอ้ย หลานสาวก็ว่าควายอีก ปานน่ะเฮาสอนให้ยูทูบก็เพื่อสิขันเป็น โอ้
มาหลานชาย
ศิษย์ลืมครูเลยเดี๋ยวนี้
ลูกศิษย์มันแก่เด้คู่มื้อนี่นะ
เนาะ ศิษย์ลืมครูแล้ว
ลูกศิษย์น่ะแก่กว่าได้ครูคู่มื้อนี่
เอาเนี่ย
น้องเยี่ยมว่าจั่งซั่นบ่ น้องเยี่ยม
บ่ได้เว้าได้ป้าลุง อาเว้า
น้องสล่านี่เว้าให้เขา
พี่น้อง สรุปแล้วน้องสล่าอยากหลอกด่านเขยหล่า
สงสัยอยู่
อาเป็นคนเว้าเองของลุงนะ มันแม่นความจริง
ไฮ่นี่ผัดมีหญ้าแต่ทางกลาง ที่แท้ทางกลางน่ะข้าวฮวงบักใหญ่หนึ่ง
บาด
อีหลีได้เฮ้ย
บ่มีภูเขาบ่กลางน่ะบ่
จะเว้นอยู่เบิ่งแน่
บ่แม่นหยังดอกที่เฮาสิอยู่ขอบหญ้า เฮาบ่สูงพี่น้อง เข้าไปหั่นเลย กล้องบ่เห็นเฮา
<laughs> ข้าวบังบ่
ข้าวหญ้าบัง
หญ้าบัง
เฮาก็เลยอยู่ขอบซะ
มอด มอด เข้าไป โตสูงหน่อยเฮ้ย มอด โตผู้สูงน่ะเข้าไป
โอ้ย ของเจ้าสมาเอ้ย
เอาเลย
เอาอีว่าซะ
ใครสูงไง สาวจ่อย ใช่แหละ สาวจ่อย
สาวจ่อยลาวก็เข้ากลางเลยน่ะ ม่นอยู่กับมันแม่น้องอ้ายผู้เดี ม่นอยู่ว่าซั่น อ้าย อ้ายเอ้ย คันเกี่ยวผู้เดียวก็นั่งไห้ มาโลดเอ้ย มาโลด
เฮานี่คันเกี่ยวผู้เดียวนี่นะ เล่นโทรศัพท์
นั่งเข้าไปว่าการแชท
โอ้ย แล้วแต่มันสิเป็นไปแล้ว เหยียบเอ้ย ผู้เดียวเฮ้ย
คันผู้เดียวเฮาก็บ่เฮ็ดหลายปานนี้ กินผู้เดียว
อยากขายเด้
บ่ คันอยากขายให้รถเขามาเกี่ยวเอาโลด
ย่านลูกย่านหลานบ่ได้กิน
เออ ผู้อยู่บ้านไกลเห็นกะเต็งเนาะ ผู้อยู่บ้านไกลผัดมาแว่ ผัดว่าสิยากอีก เออ คันผู้อยู่ใกล้คือน้องมอสยังว่า เฮือนอยู่ใกล้ๆนี่
น้องมอสบ่สีข้าวมาได้ปะลุง
นะฮะ โตก็มากินจังมาใหม่อีก
แม่น บางเทื่อกะเจ็บแข้งเจ็บขาก็อยากมาอยู่
โอ้ย เว้าแนวนั้นเว้ย
อันน้องสาวหล่านะว่าประสบได้น้องสาวหล่า
เฮาฮู้นะว่าน้องสาวหล่าเว้าใส่ไผเดี๋ยวนี้นะ
บ่ได้ดอก บ่สีข้าวมาพร้อมพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย คันสิสีข้าวมาบ่ทันได้เกี่ยวข้าวซ้ำ
ข้าวเก่ามากินบ่แซ่บเนาะ อยู่นี่ข้าวใหม่เด้ เขาหลายคนเอามาให้เนาะ
เฮาอันเห็นอันในคลิปน้องสาวหล่าว่าผู้นั้นก็ได้ข้าวมาให้ ผู้นี้ก็ได้ข้าวมาให้ เฮาละห้วย ฟ้าวมาติ
มากิน
มากิน
น้องมอสน้องเยี่ยมกินแล้วเด้ หว่างเช้านี่ข้าวใหม่
แซ่บๆ ลูก
แข็งๆ เอาอะ
ก็คือบ่ฮ้องหั่นแน่เฮ้ย
แล้วเอิ้นชื่อว่าเอิ้นอยู่
กับข้าวได้หลายอีหลีเนาะมอสเนาะ กระโตกจนเหลือ
เหลือแต่กระโตก
เขยหล่าก็ประชดอีกแล้ว
ยังว่า
ผู้หิวข้าวตั้งแต่หิวข้าวได้ประชดอีกแล้ว
ก็บอกว่าไปเด้อ ไผอยากกินข้าวขึ้นไปกินเด้อ
โอ้ย ป้าอยู่ขึ้นห้วยลงฮ่อง เพื่อสิขวมมาได้พี่น้องเอ้ย
หมดพลังงานไปหลายเนาะป้า
ขัวไต่ก็บ่มี
โอ้ย เขาเฮ็ดให้ไต่อยู่ ป้าหาบ่ไปไต่
มันโง่พี่น้อง
น่าสิเฮ็ดหม่องนี้เนาะ บ่ได้เด้ คันเฮ็ดหม่องนี้ผัดเสียนาเฮาอีก <laughs> เฮ็ดหม่องหั้นละดีแล้ว
เฮากับนาเจ้ากะโตกันนั่นแหละพี่น้อง
นั่นแหละจังว่านาเสียทั้งนาเขยหล่าทั้งของป้า
เว้ากัน เขยหล่ากับมันแม่น้องดำ ต้องเฮ็ดครัว
เฮ็ดครัวเฉพาะในอันนาต่อนาเนาะป้า
นาต่อนากันอีก ต่อกันทางนาต่อนาบ่าวแมว
ทางจงจืดบ่
นาจังต่อกัน
น้องสาวหล่าเพิ่นไปเกี่ยวทางใดเนาะ สาวจ่อยบ่พู้น มื้อนี้สาวจ่อยคือบ่ปากบ่จาเนาะ
ใช่น้องสาวหล่า
สาวจ่อยนะ ลาวสิ
เข้าเฮือนเหรอ
น้องสาวหล่าคือมาลอดฮั้วเข้าในเฮือนล่ะพี่น้อง
<laughs> มื้อนี้คู่มีแต่ขาดเนาะมื้อนี้เนาะ มีแต่ขาดคู่ มื้อแรกปัดน้องมอสก็มีคู่ น้องเยี่ยมก็มีคู่ สาวจ่อยก็มีคู่ มื้อนี้ขาดเลย บ่มีไผมีคู่เลย
มีคู่ปะลุง
เอ้า คือว่ามื้อนั้นผู้สาวก็มา
สาวไส
จักแล้วชื่อแนวใด เฮาลืมชื่อแล้วแหละ มองว่าค่าดองบ่ต้องเสียน่ะนะ เออ จักแล้ว เฮาบ่จักชื่อ ยังว่าโตฮู้จักอยู่ โตคือถามซะ
อ้าว จักแล้ว
แล้วเขาหลอกถามหมอ
แนวใดอาจารย์มันก็ต้องเก่งกว่ากันลูกศิษย์ ก็ยังว่า
ลูกศิษย์บ่อยากอันใด บ่อยากหักอาจารย์ซื่
อ บ่เฮ้ย
แม่น ถามแหน่จักคำหนึ่งสองคำหนึ่ง ลูกน้องสิหักอาจารย์ให้เบิ่ง
โอ้ย เฮาก็บ่ถามแล้วบัดนี้ <laughs> มันก็ได้นา เดี๋ยวนับเบิ่งก่อนพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันก็ได้ 5 ไฮ่พี่น้อง คันแม่นว่าบ่มีหญ้านะ คืออันเฮาเกี่ยวหว่างเช้านี่มี 2 ไฮ่นะ บ่มีหญ้า มีอยู่แต่บ่หลาย ไคแน่ อันนี้ละ โอ้ย เต็มที่เลย โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งเด้อ
ตามช่องน้องเยี่ยมเด้อป้าลุง
สาวจ่อยน้องเยี่ยมพี่น้อง น้องแคท น้องมอส น้องอ้ำ น้องออนเนาะ แล้วก็น้องดำพร้อม น้องดำบ่ได้มาแต่ว่าแม่เพิ่นมา แล้วก็เดี๋ยวๆ สิหมุนไปให้หมด แล้วก็น้องแมน น้องต้า น้องโม โอ้ บ่าวแม ซุมนี้บ่าวแล้ว <laughs> บ่าวลุง บ่าวแมน บ่าวโม บ่าวต้าเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องกับเขยหล่า แล้วก็ฝากช่องน้องไซพร้อม บ่าวไซพี่น้อง น้องมอส สบายดี